จริงๆมันจริงๆไม่ควรกลับเข้ามานะมันดูไม่ยุติธรรมจากแต่คนอยู่ในเมืองโอ้ อะไรอะเลิกเถอะนะจริงๆเลิกเถอะ เลิกเถอะถ้าอยู่ในเมืองจริงแล้วแล้วแล้วถ้าคนอื่นได้กลับแล้วกูไม่ได้กลับแล้วมึงมาบอกว่ากูกลับแล้วมันไม่ยุติธรรมเนี่ยมึงเลิกเถอะไอสัตว์ กูก็เติมเหมือนกันไอ้เหี้ยมึงบ้าป่ะมึงบ้าป่ะกูก็ผู้บริโภคคนนึงเหมือนกันในเมืองอ่ะไอ้เหี้ยกูก็เติมหลายแสนเหมือนกันไอ้สัตว์เป็นแสนเหมือนกันกูเล่นมาสามสี่ปีแล้วคนอื่นได้กลับกูไม่ได้กลับด้วยนะ เลิกอะเลิกไป ออกจากเมืองเถอะ ฟอร์มไปเรื่อยอ่ะชิบหาย พักพักพวกพวกได้กลับตัวเองได้กลับมาแต่แต่คนอื่นกลับมาไม่ได้เหรอกลับมาแล้วตายเหรอ เออเดี๋ยวดูเทสลาดีกว่า from from อ่ะ from อ่ะ from ไปเรื่อยพิมพ์ เหมือนอารมณ์แบบนะเหมือนอารมณ์แบบนะ จากใจคนดู JK มานานนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นผมก็ไม่เห็นด้วยหรอก ก็ไม่น่าจะทำกันขนาดนี้ได้ ไอเซิร์กเนี่ย ผมชอบทุกคนนะครับใน JK ยกเว้นไอเซิร์คเฮียเลยมึงนี่เกิดมาก่อนเลยจากใจคนดู JK มานานไอสัตว์ ไม่ได้ถามเลย ไอเฮีย ไม่ได้ถามเลยสัตว์ว่าดู JK มานานแค่ไหนอะ ในคลิปไม่ได้มีใครถามมึงเลย ไอ้เหี้ย จริงไหม จริงไหมจากใจที่ติดตาม JK มาสี่ปีไอสัตว์เดี๋ยวก่อน JK เพิ่งทำมาสองปีครึ่งเดี๋ยวกูตอบ ไอ้เหี้ย คุณหมอเรื่องอะไรครับ
กระเป๋าเก้าครับผม บาร์ริมเลไปให้เขาบาร์ริมเลครับ
ชิบหายแฟมเปิดมาสามปีเพิ่งมาตั้งแก๊งจริงๆสองปีครึ่งพวกบอกติดตามมาสามสี่ปี จะอ้วกถ้าบอกว่าติดตามลุงว่าไปอย่าง ลุงทำจันทร์อังคารเขาเอาตอนแรกอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แก๊งนอกคนดูมันคือนามสกุลใช่ไหมเราเคยเถียงเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนสมัยเซิร์ฟ Losnuuly ตั้งแต่บันเทิงเลยนะที่เราบอกกันว่าจริงๆอะไม่ใช่แก๊ง มันคือนามสกุล แล้วเขาก็เรียกกันมาว่าจันทร์อังคารจันทร์อังคารจันทร์อังคารใช่ไหม มันคือนามสกุลมันไม่ใช่แก๊งมันคือคนที่เป็นครอบครัวในนามสกุลเดียวกันและฆ่ากันเว้ยตอนแรกอะณตอนแรกที่ฆ่ากันบนหลังเขาจ่าตู้ก็คือจะนามสกุลพอแล้วเราทุกคนเนี่ยถ้าอยากเข้านามสกุลก็ต้องแบบว่า มีกฎมีเงื่อนไขของของการเข้าอ่ะ จริงไหมใช่ไหมตอนแรกที่ที่ตอนแรกอะอย่างเช่นเจดันเงี้ยอย่างเช่นเจดันจุกจิกที่มันมา ตอน ตอนแรกมันก็ไม่ได้ใช้จันทร์อังคารนะมันก็ต้องแบบผ่านบททดสอบของลุงหรืออะไรเนี่ยก็ถึงจะได้ใช้จันทร์อังคารนะ แล้วก็มาตั้งแก๊งจริงๆที่แบบว่ามาเล่นมีมแก๊งจริงๆอ่ะมาเล่นมีมแก๊งจริงๆตอนประมาณตอนประมาณแฟมเปิดได้ประมาณสักสองร้อยสามร้อยสล็อตป่ะที่ที่เริ่มที่เริ่มเข้าเฟสอุ้มกันอ่ะแต่ก่อนเนี่ยการอุ้มกันเนี่ยยากมากคือการอุ้มกันในเรื่องใหญ่มากคนคนเข้าตู้ คือคนเข้าตู้นะคือเรื่องใหญ่สัสๆอ่ะ คือคือถือว่าไม่ให้เกียรติกันอะการเข้าตู้อ่ะใช่ปะแล้วก็ประเทศก็เลยแล้วประเทศก็เลยเปลี่ยนวิธีเล่นให้แบบเข้าตู้เป็นเรื่องปกติอ่ะแล้วตอนนั้นก็เลยแบบ บูมจะจัดแล้วก็เพิ่งมาตั้งแก๊งถ้าเอาไทม์ไลน์จริงๆอะนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาตั้งแก๊งตอนไทม์ไลน์ช่วงประมาณสามร้อยสล็อตเองสามร้อยสี่ร้อยสล็อต ตอนแรกผมก็ใช้จันทร์อังคารนะผมก็ใช้จันทร์อังคารแต่น้องผมเสียผมเลยจะมาใช้ชานนท์นั่นแหละ อุ้ยแต่แต่เทสลาผมแบบเวอร์มากอะเดี๋ยวเวอร์ไม่เวอร์อ่ะเฮ้ย ไม่อยากพูดคำนี้เยอะเลยวะ แต่มันก็อยู่ที่จูนหรือเปล่าวะผมว่าตอนเนี้ยผมอะ ช่างโนหนึ่งในเมืองด้วยเอาจริง ผมมั่นใจมากเลย เทสลาแบบว่าเทสลาไม่มีตะบัดอะ ทำได้ไงอะเทสลาไม่มีตะบัดแล้วขับสองร้อยห้าสิบอะบ้าไปแล้วอะ ดูดิเทสลาไม่มีสะบัดอะ เดี๋ยว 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 แบบจูนโคตรดีอ่ะจูนโคตรดีอ่ะ โอ้ยโอ้ย หนึบหนึบหนึบแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูร้อยห้าสิบไปเท่าไหร่ด้วย ทิ้งทิ้งแอตตันเป็นทุ่งอ่ะ เอ้ย เวอร์ปะ โคตรอยากเล่นลี่เลยตอนนี้เพราะว่าอยากขับรถ โอ๊ย